สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาพบกับรถสปอร์ตสองคันนะครับผมแบรนด์หนึ่งเป็น จี พี เอ็กซ์ นะครับผม จี อาร์ สองร้อย อาร์ นะฮะตัวนี้วิ่งแค่ เจ็ดร้อย โลเท่านั้นเองนะครับผมรถบ้านแท้เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมส่วนอีกคันหนึ่งเนี่ยเป็น R สิบห้า สาย budget ถูกกว่า Wave ถูกกว่า M Slash ซะอีกนะครับผมเดี๋ยวรอดูเลยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคครับครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถในราคาสูงปี๊ดเรารับซื้อถึงหน้าบ้านเลยนะฮะโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับผมรับรองคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ add ไลน์ง่ายๆนะครับตอนนี้เราเป็นไลน์ใหม่นะครับใส่ at sign แล้วตามด้วย ดับเบิลยู หกสามห้า เท่านั้นพอนะครับผมตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะฮะ at ดับเบิลยู หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือดู description คำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปชมสองคันนี้กันเลยดีกว่า ready go สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่นะฮะเป็น จี พี เอ็กซ์ Demon นะครับผม จี อาร์ สองร้อย อาร์ นะครับเป็นตัวที่สวยมากๆ เป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว และคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ เจ็ดร้อย โลเท่านั้น กุญแจแท้ สอง ดอก รถบ้านแท้มือเดียวเล่มพร้อมชุดโอนครบเลยนะครับ หน้าปัดหน้าจอนี่ใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ปุ๊บ อ่า ผมให้ดูโดยรวมประมาณนี้นะครับผม เห็นเลขความเร็ว เห็นอะไรพวกนี้ชัดเจนนะครับ อันนี้ total แล้วนะฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับ สภาพใหม่จัดสวยจริง สวยหยดเลยนะครับ เฟรมเป็นเฟรมแดงนะฮะ ให้รู้สึกถึงความแรงเลยนะครับผม แล้วก็แคร้งนะฮะ แคร้งทองดูพรีเมียมมากๆ ให้ไฟ แอล อี ดี มานะฮะ นี่ครับ Fuel Injection นะครับผม Performance นะฮะ เป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะ ท่อเดิม จี พี เอ็กซ์ มีมอกเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูซุ้มเสียงกันดีกว่าเป็นยังไง ดิสเบรกนะครับ ข้างหน้าเป็นสอง pot ดิสเบรกนี่โอ้โห ตึบตับเลยนะครับ เรียกว่าเหลือเยอะหนาเตอะเลยนะฮะ แล้วก็มีพวก mark เดิมเนี่ย ครบทุกจุดนะครับผม ซีลโช้คไม่มีรั่วซึมนะฮะ เช็คให้เรียบร้อย ยี่สิบ จุดนะครับผม อ่า ยางหน้าหลังยังใหม่นะครับ ตามสไตล์ เจ็ดร้อย โล เห็นไหมฮะ มีเฟรมแดง มีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้คอท่อเสียยังไม่เป็นสนิมเลยด้วยซ้ำนะครับ สายจอดจริงๆนะครับผม คันนี้มีเล่มเลยนะครับ อ่า รถบ้านรถบุคคลนะฮะ มา เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้าง ปั๊บ ตรงนี้นะฮะจะเป็นโลหะทั้งชิ้นตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีครอบตรงนี้ก็เป็นโลหะเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ นี่นะ ปั๊มเบรกหลัง port ใหญ่นะฮะ สีแดงนะครับผม เอาอยู่แน่นอน มาดูสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า แฮนด์เนี่ยจะเป็นแฮนด์จับโช้คนะครับผม ก็เรียกว่าสปอร์ตเลยนะครับผม ขี่สนุกแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ นี่ครับ มีสวิตช์ off run มาให้เราด้วย มีไฟ hazard ไฟผ่าหมากมาให้เราด้วยนะครับผม นี่หน้าปัดหน้าจอเป็น แอล ซี ดี สว่างชัดและตัวใหญ่นะครับผม นี่มีสัญลักษณ์บอกนะครับ เปิดไฟหน้าอยู่นะ อันนี้เกียร์ N และอันนี้ไฟผ่าหมาก อันนี้มีไฟพาร์ทด้วยนะ เออ นี่เห็นไหมฮะ กดไฟพาร์ทตรงนี้ก็ติดขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแตรนะครับผม โอเค มาดูกันไฟหน้า นี่ฮะไฟหน้าสวยเลยนะครับ นี่เปิดไฟสูงไฟต่ำได้ ตรงนี้เป็น daytime running light นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวที่ส่องถนนนะครับผมทำให้อ่าระยะเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันสว่างแล้วกว้างนะครับ เลียดไปกับตัวถนนเลยนะฮะอันนี้ใช้ได้นะผมชอบนะครับ แล้วก็นี่ฮะไฟเลี้ยวนะครับผมซ้าย ขวานะครับ ไฟท้ายนี่ฮะพอเปิดไฟท้ายแล้วสวยมากนะครับ ขับไปทางไหนโอ้โหคือเด่นเลยนะครับ เดี๋ยวเบรกให้ดู ปึ๊บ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 นี่ฮะไฟเบรกนะครับ เอื้อมสุดฤทธิ์เหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้า ลืมกดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ไฟเลี้ยวอีกด้านหนึ่งนี่ทั้งคันสวยระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมฮะ เดินเบาไม่มีสะดุดเลยนะครับ รถรถสไตล์ เจ็ดร้อย โล ผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วย เอาไปนี่คือใช้งานได้เลยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยรถจอดนานก็จริง รถใช้น้อยก็จริง แต่ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันข้นขึ้นแล้วนะครับ มันหมดอายุการใช้งาน เราก็ควรจะเปลี่ยนมันนะฮะ ไม่ว่ามันจะถึงระยะแล้วหรือยัง อย่างที่บอกไว้นะฮะ ทุกๆ สี่พัน โลนะครับ แต่อันนี้ run-in พันโลนะ ทุกๆ สี่พัน โล หรือ สอง เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน คุณต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นความรู้นะครับ เสริมเข้าไปด้วยนะ โอเค ผมขออนุญาตเปิดไฟผ่าหมากปั๊บ นี่ฮะ หรือเรียกว่าไฟ hazard นั่นเองนะครับผม อ่า นี่ฮะ ผมใช้ภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่าศัพท์เทคนิคจ๋าอะไรเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเน้นว่าฟังแล้วเข้าใจง่าย บางคนดูมีประเด็นกับความคำว่าไฟผ่าหมาก หรือว่าไฟ hazard ของผมนะฮะ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าด้วยความลื่นไหลผมไม่มีสคริปต์นะครับ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับผม ปั๊บเรียบร้อยนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อย มาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้คือเดิมทั้งคันนะครับ ท้ายก็เดิมมีอ่าป้ายทะเบียนอะไรมาเรียบร้อยเล่มพร้อมชุดโอนครบรถปี หกสี่ นะฮะ ถ้าเป็นคศนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายของปี สองพันยี่สิบ นะครับจะเลือกราคากันเลยดีกว่านะฮะ ตัวนี้นะครับผมขออนุญาตขายแค่เพียง สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอนะฮะ ราคานี้รถ เจ็ดร้อย โลนะคุณผู้ชม เรียกว่าหั่นครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ รถ เจ็ดร้อย โล แล้วรถปี หกสี่ รถบ้านมือเดียวเล่มพร้อมชุดโอนครบด้วยนะครับ อ่า สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ ให้อะไรไปบ้างเราส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะ ปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับ อยุธยาก็ส่งฟรีนะคุณผู้ชมนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผม รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ เจ็ดร้อย โลราคานี้ถูกนะครับผม ถูกมากๆ แล้วสภาพรถเนี่ยยังสวยเลยนะฮะ ยางก็ยังใหม่นะครับ อะไรๆก็ยังใหม่นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว มีริ้วรอยนะครับผม จากการเก็บจากการจอดบ้างนะฮะ เป็นธรรมดานะครับผม แต่โดยรวมสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะฮะ แล้วเป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว เป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว หล่อได้ไม่ต้องแพงนะครับ อ่า ราคานี้นะครับผม สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรี กรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียง เท่านั้นไม่พอนะครับผมนะ อ่า บริการที่สอง เราตรวจเช็คสภาพ ยี่สิบ จุดให้นะครับ ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบขับเคลื่อน และแบตเตอรี่ให้นะฮะ ตรวจเช็คแล้วเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะครับผม ตั้งโซ่หย่อนโซ่ให้ฟรีนะครับ พอเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะฮะ อ่ะ แล้วก็บริการที่สาม เรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางนะฮะ จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชม เรียกว่าสบายใจหายห่วงนะฮะ ซื้อรถแล้วนะครับผมดูรถไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่า เราบริการให้ดูให้ทุกกระเบียดนิ้วเลยทีเดียวนะครับรถแต่ละคันที่จะออกมาขายนะฮะดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกเช็คแล้วเช็คอีกนะครับพยายามให้ละเอียดที่สุดนะครับผมเอาไปจะได้สบายใจกันนะฮะโอเคนะครับผมอ่าสามช่องทางนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้สามช่องทางนะจะมีเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า เบอร์นี้เร็วที่สุดนะครับจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนมีคันเดียวนะฮะอ่าแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับผมจำง่ายๆนะฮะ at คือ at sign นะครับ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับแค่นี้เลยนะฮะแอดง่ายมากๆนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้หรือคำบรรยายใต้คลิปก็มีลิงก์ให้นะครับสำหรับเพิ่มไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนนะส่วนด้านขวาล่างเป็น Facebook Fanpage ชื่อเดียวกับชื่อ Channel นะฮะ Wolfper Bike นะครับผมเข้า Facebook เอาเบอร์ผม search ก็ได้หรือจะพิมพ์คำว่า Wolfper Bike ก็ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูกันอีกคันนึงกันดีกว่านะครับว่า อาร์ สิบห้า จะเร้าใจกันขนาดไหนนะครับอ่าไปดูต่อไป สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แต่จดปี หกสิบเอ็ด หรือปีเป็นปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นสาย budget เลยนะครับผมเป็นรถบอกได้เลยว่ามันไม่สวยนะครับแต่ว่าไม่ได้ขี้เหร่นะฮะเน้นย้ำว่าตัวนี้เป็นสาย budget เนี่ยราคาจะดีมากๆวิ่งมา สามหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะครับรถรุ่นนี้วิ่งกันเป็นแสนๆโลสบายๆนะครับทำไมผมถึงบอกว่าคันนี้เป็นสาย budget นะฮะคือตัวนี้ตั้งใจจะให้ลูกค้าไปออกแบบสติกเกอร์เอาเองเลยนะครับผมคือเดิมทีเนี่ยมันมีติดสติกเกอร์มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมผมลอกออกหมดเลยนะฮะแต่สติกเกอร์เดิมของรถเนี่ยคันนี้เขาไม่ได้ติดมานะครับอ่าเขาแต่งมาเป็นสไตล์แบบดำด้านทั้งคันทมิฬทั้งคันเลยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับนี่ ดำทั้งคันเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ดำสนิทเลยนะครับผมมีของแต่งมาบ้างนะครับเช่นกันล้มอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นพวกหัวหมุดแฮนด์นะประมาณนี้นะครับคันนี้เดิมนะฮะอ่ะแล้วก็นี่ฮะ Spoon ยกรถหรือว่ากันล้มล้อหน้านะครับมีน็อตเลสมาบ้างปะปายยางหน้าหลังยังใหม่นะครับผมนี่พร้อมใช้งานเลยนะฮะสภาพโดยรวมถือว่าสวยระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับผมปลอกแฮนด์ผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมท่อเสียพ่นกันสนิมทนความร้อนให้นะครับผมอ่ายางยังเหลือนะครับพร้อมใช้งานนะทั้งคันนะครับผมถือว่าระดับที่พร้อมใช้งานแต่เดี๋ยวคันนี้ผมจะมาขายแบบถูกกว่าเวฟถูกกว่า M Slash ไปอีกนะคุณผู้ชม M I อาร์ สิบห้า คันที่แล้วคันสีน้ำเงินเนี่ยที่เห็นขายสามเก้าเก้าแล้วจบกันแบบเดือดๆเดี๋ยวดูคุณดูคันนี้นะฮะราคาเดือดกว่านั้นอีกนะครับเรียกว่าเอามันเอาสะใจกันไปเลยนะฮะอ่ากำไรไม่เกี่ยงกันเลยนะครับมาดูแผงคอกันนะฮะแผงโค้งแผงคอเดิมสนิทนะครับผมตัวนี้เคยใส่ crash bar เคยใส่พวกอ่าไฟสปอตไลท์นะครับก็เลยเก็บระบบสายไฟใหม่นะครับผมนะอ่ะนี่ฮะนี่เฉพาะสายไฟตรงชุดนี้นะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นนะฮะเครื่องดีพร้อมใช้งานผมไปลองขี่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะเสริมกันนิดนึงนะครับผมตัว อาร์ สิบห้า นะฮะตัวนี้นะครับตอนแรกเนี่ยที่มาเนี่ยตรงนี้เป็นปั๊มแต่งแบบของเทียมนะครับผมเป็นปั๊มแบบว่าหัวดำฐานดำแต่เทียมนะครับผมไม่สวยเลยนะฮะแต่คันนี้นะฮะพอดีมีปั๊มเขามีปั๊มของ เอ็กซ์ เอส อาร์ ก็เอามาใส่ให้นะครับผมก็คือใช้งานได้เหมือนปั๊มธรรมดาทั่วไปนะครับอันนี้เสริมเติมแต่งเพิ่มให้นะฮะว่าเป็นข้อมูลเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ารีวิวไม่ครบเรามี รีวิวเรารีวิวให้มันครบถ้วนนะครับผมนะก็จะเป็นของ เอ เอส อาร์ นะครับใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าอ่าพอร์ตสวิตช์ไฟเบรกเนี่ยมันจะไปอยู่ที่อ่าเท้านี่นะฮะนี่นะครับเวลากดไฟเบรกนะครับก็กดที่เท้าก็ติดปกติ แต่ว่าตรงนี้จะไม่มีสวิตช์ไฟเบรกของตัว R สิบห้า ให้นะครับผม เรียกว่าได้ว่าเป็น R สิบห้า คันหนึ่งที่ราคาน่าจับต้องมากๆ เบาะนะครับผมหน้าหลังนะฮะผมดูแห้งแล้วมันมีรอยแบบรอยเล็บแมวนะฮะน่าจะมีน้องแมวเข้ามาในบ้านผมสไลเดอร์ลูกผมเนี่ยโดนแมวขูดนะฮะอ่าน่าจะมีแมวเข้ามาในบ้านผมก็เลยหุ้มใหม่ให้นะครับจริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทกันดีกว่านะฮะจับถ้อยเสียให้ดูนะครับผมไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นวาล์วแปรผันด้วยนะครับเป็น วี วี เอ นะครับผมรอบกลางกับรอบปลายเนี่ยมันจะดีมากยิ่งขึ้นมากกว่าตัวที่มันไม่มี วี วี เอ หรือวาล์วแปรผันนั่นเองนะครับเอาง่ายๆนะฮะก็จะเรียกได้ว่ารอบกลางรอบปลายดีกว่าคู่แข่งนะฮะ นี่ฮะสตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับผมนี่รอบเดินเบาขึ้นมาพันกว่ารอบนะฮะปกตินิ่งๆเลยนะครับมาดูควันขาวกันมีไหม นี่ควันขาวไม่มีนะครับผมเรียบร้อยเลยหน้าฝนอย่างนี้นะฮะผมเห็นว่าไม่มีกันดีดผมเบิกกันดีดใหม่ใส่ให้ด้วยนะครับผมพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะฮะมาดูระบบไฟกันด้านหน้ากันนะฮะ แอล อี ดี ติดครบนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครบไฟพาร์ททำงานได้นะครับผม นี่นะไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี แบบแต่งมานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ปุ๊บติดครบครับไฟท้ายก็ติดนะฮะเรียบร้อยนะครับผม อ่ะขออนุญาตปุ๊บกด cancel ไปมีสวิตช์ off run มาให้เรียบร้อยมีไฟผ่าหมากมาให้เรียบร้อยนี่ฮะเปิดไฟผ่าหมากหรือไฟ hazard นั่นเองนะครับติดนะครับสองข้าง นี่ฮะตรงนี้ก็ติด ตรงนี้ก็ติดนะครับผมครบถ้วนนะฮะระบบไฟสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานบิดคันเร่งแล้วรอบมาปั๊บขอให้ไฟบอกเกียร์มีด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเกียร์ N จะเป็นขีดเฉยๆแบบนี้นะครับผมอ่ะปิดไฟผ่ามา กดสวิตช์ off run เป็นการดับเครื่องรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอล์นะครับผมให้ไปในราคาแค่เพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอนะครับราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับคุณไปหาสติกเกอร์เท่ๆแต่งคุณเห็นไหมฮะว่ามันไม่ได้แบบล้มชนหนักหรือมีอุบัติเหตุอะไรใดๆมาเลยนะครับราคานี้นะครับผมนะ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่งฟรีให้ด้วยกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรมาคุยกันก่อนนะฮะอ่าอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งลูกค้าอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตเชียงรายอะไรก็โทรกันมาคุยกันก่อนนะครับผมแต่กรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีสมุทรสาครฟรีทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยอันนี้คือเรื่องการจัดส่งเรื่องแรกราคาถูกไม่พอนะครับผมเราไม่ทิ้งฟังก์ชันอะไรที่ให้ลูกค้าไว้เลยนะครับถามว่าคันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ใช้ได้นะครับใครที่หารถเอาไว้ใช้งานถูกกว่าเวฟแล้วได้รถที่มันดูทะมัดทะแมงหน่อยมันดูแบบว่าดูดูเรียกว่าเป็นอ่า sport bike นะครับผมมีคลัตช์มือนะฮะตัวนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับคุ้มสุดๆจริงๆสามสามเก้านี่มันราคาเหมือน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อสมัยสิบปีก่อนได้เลยนะไอตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวฉีดตัวแรกๆนะฮะเออสามสามเก้านะครับคุ้มมากๆนะฮะแล้วเป็นรถบ้านมีเล่มพร้อมชุดโอนครบด้วยนะครับผมคุณแค่ไป แต่งเติมจินตนาการของคุณว่าคุณจะใส่สติกเกอร์เท่ขนาดไหนสวยขนาดไหนแต่งเป็นตัวของตัวเองนะครับจริงๆอ่ะตัวนี้ผมดันไปสามหก สามแปดก็ขายได้นะฮะแต่คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นสมนาคุณให้กับลูกค้า Wolfper Bike นะครับผมแล้วก็เรียกว่าอ่าใครตอบแทนสำหรับใครที่ติดตามกันมานานแล้วหาสายสปอร์ตอยู่นะครับแล้วก็จะมีอย่างนี้มาเรื่อยๆใครที่ติดตามกันมาจะทราบกันดีนะฮะว่าหลายๆคันเนี่ยขายเนี่ยเน้นเอามันเลยนะครับคืนให้คืนกำไรให้ลูกค้าไปนะครับผมโอเคนะครับอ่ะ อาร์ สิบห้า คันนี้นะฮะห้ามช้าเด็ดขาดราคาแบบนี้นะครับเราได้รถสวยประมาณหนึ่งด้วยนะฮะคุณแค่ไปแต่งให้มันสวยขึ้นเท่านั้นพอนะครับอ่าแต่ถามว่าสวยไหมมันไม่ได้สวยขนาดนั้นต้องย้ำเลยนะครับแล้วลูกค้าที่รอรถสวยนะฮะก็คือรอรถสวยแต่ราคามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่ใครที่แบบว่าเออเราต้องการจะไปแต่งอยู่แล้วตัวนี้คุ้มนะครับผมเพราะมันไม่ได้ perfect นะฮะมันเป็นรถที่เครื่องดีนะครับผมแต่ว่าจะต้อง มีรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับที่จะต้องไปแต่งเสริมเติมแต่งให้มันสวยงามขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้สามช่องทางนะครับจะมีเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยเร็วที่สุดแล้วนะฮะศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนมีคันเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมนะฮะ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับใครจะขายรถนะฮะทักไลน์มาได้เลยเราให้ราคาสูงปี๊ดรับรถถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะฮะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราบริการถึงหน้าบ้านนะครับอยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับผมอ่าเรามีน้องๆทีมงานคอย standby รออยู่นะครับโอเคนะครับผมอ่ะคันนี้ใครอยากได้นะฮะโทรมาได้เลยไวที่สุดแล้วนะครับผมราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเนี่ยเราให้ไปสามบริการด้วยกันนะฮะเรื่องส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะบริการที่สองเราตรวจเช็คยี่สิบจุดนะครับจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองอ่าแล้วก็หยอดโซ่ตั้งโซ่ให้ถ้าเป็น automatic เราก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายให้ด้วยนะครับอ่าอันนี้คือบริการที่สองนะครับและบริการที่สามเรารับประกันหลังการขายรับประกันตัวเครื่องยนต์นะฮะหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ใดๆทั้งสิ้นนะฮะเรียกว่าซื้อแล้วต้องสบายใจหายห่วงด้วยนะครับสามบริการนี้ผมให้ไปด้วยนะครับ